แต่แนวสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Grow a garden เช่นเคยนะคะ เมื่อวานเหมือนเพิ่งอัปเดตไปใช่ไหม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  นี่ก็อัปเดตมีอะไรบ้างไปดูกัน นะคะฟู อย่างแรกก็เราต้องมาที่ seed ก่อนนะคะว่ามันจะมีอะไรกันอัปเดตมาใหม่บ้าง แต่ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละ ทุกคนเลื่อนมาอันสุดท้าย ก็จะมี Sugar Apple Sugar Apple ป่ะ เออ มาใหม่นะคะ ถ้าทุกคนไม่ทันก็ ถ้าใครอยากใช้ Robux ราคา แปดร้อยสิบเก้า โล แต่ใครอยากรอมันมาก็ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ล้านป่ะ เออ ยี่สิบห้า ล้าน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันจะมาไหม อันนี้อีก แปด วิ แปด เก้า แปด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไม่มานะ จะทำอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรมาเลย เออ แล้วก็จะมีที่ค้าใหม่ ที่ค้ามาใหม่นะ เป็นที่ค้าของตกแต่งบ้าน หรือที่ค้าสปริงเกอร์ ก็จะมีสปริงเกอร์อะไรวะ เออ ไม่รู้วะ ช่างมันเถอะ สปริงเกอร์เบอรี่แบชเฮอร์สปริงเกอร์ สไปซ์ น่าจะเป็นแบบว่า อะไรวะ ไม่รู้ใช่ไหมเถอะ อันนี้ซูยิช็อกเกอร์ โซเกอร์ สปริงเกอร์ ฟลาเวอร์ ฟอสเตอร์ สปริงเกอร์ สตอล สปราว สปริงเกอร์ อันนี้ เป็นที่ฉีดให้ ติดผลอันนู้นอันนี้นะคะ เช่น อันนี้ก็จะติดผลแสง อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งบ้าน อันนี้ก็จะเป็นไข่ เราซื้อมาแล้วนี้ เราคราฟแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่ตกแต่งบ้านมั้ง ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นที่คราฟเมล็ด ที่คราฟเมล็ดก็จะมี อันนี้ ถ้าเราสุ่มได้อันนี้เราก็สามารถคราฟอันอื่นไปได้เรื่อยๆเลย นี่เราซื้ออันนี้มาแล้วเราก็สุ่มได้ อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วเราก็เลยเก็บไว้อันนี้ แต่อันนี้เราปลูกแล้ว โอเค ก็จะมีอะไรอีกวะ แค่นี้ปะ เออ แค่นี้ เอ้ย เดี๋ยวมีสเปรย์ด้วยที่ฉีด เอามาขับกับอันนี้ด้วย ตรงที่นั้น อ่า ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเราเอง นี่ อันนี้ก็คืออันที่เราพูดถึง เรามาดูไข่เราดีกว่าว่ามันเปิดได้หรือยัง อีกสี่สิบสามนาทีจะเปิดได้ อันนี้เราแค่วางไว้เล่นๆแล้วมันก็ได้ของดีเฉยเลย อืม ทุกคนเป็นไรก็ไม่รู้ชอบจะมาแลกหมี่เนยเรา ไม่ใช่หมี่เนยดิ หมี่ผึ้ง โอ้แย่มาก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าทุกคนอาจจะเคยเห็นใน TikTok เพราะเราไปเอามาจากใน TikTok มา มันเท่มากอะ อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ กลับไหว้ได้ แต่ว่าก็แบบเราทำศาลเจ้าแม่เราได้ของดีจริง อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บผล ตรงนี้คือที่ค่ะ ฟาร์มของฟาร์มทีรวยเลยได้แบบหกล้านเจ็ดล้านอะดูนะ ทุกคน เออเมื่อวานไม่ใช่เออวันนี้ทุกคนทันไอ้นี่กันหรือเปล่า อะไรนะ ทันมัชรูม เราทัน มาสักที เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะทุกคน เพราะว่าอันนี้ค้างอะมันก็หมุน เราเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะคะ อืม มันต้องใช้เวลาการเปลี่ยนเซิร์ฟ เอ้ย เข้ามาเซิร์ฟใครวะ ใครอะ เออช่างมาเถอะเปิดค่ะ อ่า ก็จะมีอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เราเผลอกดซื้อแล้วเราแบบล่มจมเลยค่ะ เจ็บปวดหัวใจมากจะทำอะไรฉันได้ฉันคนโตมากเลยผลไม่จะมาผลไหนจะมาไหม ไม่มาวะนี่เราไปดูสปริงเกอร์กันดีกว่า <coughs> ช่วงนี้เราแบบว่าไอ้นี่นะคะ เจ็บคอเสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยอืมนี่เมื่อวานเขาแจกกันสองอันเลยเราได้มาสองอัน แต่อีกอันหนึ่งเรายังไม่ได้ปลูก เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะปลูกไหนดีเรารอหอยทากอายุแปดขวบไปสามสิบขวบเพราะว่าเราจะเอาไปแลกอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงก็มีอยู่สองอันปะโอ้โหฤดูหนาวไม่ชอบฤดูหนาวเลย ชอบทำให้สวนพัง ขออภัยที่เสียงเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะแปลกๆแต่ก็พูดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเติม Robux พอดีเลยอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น หืมทางเดินไม่มีแล้วมั้ง จะ ไปเลยหนึ่งไลค์ อืม <coughs> อัปเดตก็เหมือนจะมีแค่นี้ปะ อ๋อยังมีอีกยังมีอีก นี่ มีสัตว์มาแจกสองตัว ทุกคนได้สองตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่เราได้สองตัว อิจฉาดิ หาก่อน เอาหาย โอ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูของที่เขาแจกเมื่อวาน มัชรูมด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเราไม่ทันมัชรูม อะไรวะ อ๋ออีกอันหนึ่งเราปลูกไปแล้ว ขออภัยทุกคนด้วยนะคะเพราะอีกอันหนึ่งเราปลูกไปแล้ว ก็จะเป็นต้นโกโก้แล้วก็ อันนี้ป่ะ นี่อันนี้แล้วก็ปีเปอร์ ไก่ แล้วก็มีต้นถั่วด้วย แต่เสียงเราไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวบ้านเราจะค่อยทำนะคะ ถ้าทำแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศก็พอเพราะว่าเสียงเราไม่ไหว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหัวบ๊ายบาย บ๊ายบาย